Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมากับเจ้า Nissan GTR ครับ Godzilla ซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าเรา ชื่นชอบนะครับแล้วก็ชื่นชมเจ้ารถตัวนี้นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยต้องบอกได้ว่ามันเป็นรถในฝันของชายไทยนะครับเจ้าตัว Godzilla ตัวนี้เนี่ยมีการใช้งานมาตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆนะครับมีการพัฒนารุ่นเรื่อยมานะครับก็มีทั้งขุมพลังที่แรงนะครับดีไซน์ที่สวยนะครับและเป็นที่นิยมในบ้านเรามากๆเลย แต่ด้วยการที่มันมีการใช้งานมาต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นว่าตัวมันอะสมรรถภาพดีก็จริงนะครับขับได้เท่ก็จริงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนะครับก็คือปัญหาเรื่องของเครื่องเสียงครับ ซึ่งเครื่องเสียงของเจ้า Godzilla ตัวนี้เนี่ยมันดันมีความสำคัญไม่แพ้กับตัวรถครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเจ้าตัวเครื่องเสียงของมันนั้นนอกจากมันจะเล่นเสียงแล้วมันดันควบคุมเรื่องของแอร์ควบคุมเรื่องของระบบของรถด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่มีการใช้งานกันมาเนี่ยเริ่มจะเสียแล้วเหมือนกันซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าอย่างคันนี้เนี่ยที่มีการใช้งานมาแล้วเสียเนี่ยถ้าเอาไปซ่อมประเมินจากภายนอกนะครับเอาแค่อู่นอกก่อนนะ คุณเสียค่าซ่อมเนี่ยอย่างน้อยหมื่นไปแสนไปปลายด้วยซ้ำ นะครับต้องบอกว่าแสนไปปลายโอ้โหตกใจใช่ไหมครับ และที่สำคัญคือของที่คุณซ่อมเนี่ยยังเป็นอะไหล่มือสองจากญี่ปุ่นนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยราคาในการพัฒนาหรือทำเครื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างแพงแต่วันนี้ครับ บริษัทซูเล็กนะครับเขามีเจ้าตัว ZL GTR นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเสียงตัวใหม่ที่พัฒนามากับเจ้า Nissan GTR โดยตรงนะครับ ถามว่าตัวมันมีอะไรเด่นนะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าครับ
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad.
คราวนี้นะครับเรามาอยู่ภายในรถของ Nissan GTR ละแต่ไฮไลท์เราอ่ะไม่ได้อยู่ตรงที่รถนะครับหลายคนคงรู้จักแล้วแหละแต่ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้ครับนี่เจ้าตัว ZL-GTR ที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีความโดดเด่นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับสำหรับ GTR โดยตรงเอางี้ผมว่าเราดูรูปทรงภายนอกก่อนอื่นเลยนะครับติดตั้งออกมาถ้าไม่สวยขึ้นมาสาวก็ไม่ว้าวนะครับคุณลองดูตรงนี้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนขับ GTR เนี่ยผมว่าหลายคนคงแปลกตานะครับแต่ท่านผู้ชมหลายคนที่ยังไม่เห็น GTR ของเดิมเป็นยังไงนะครับต้องอธิบายคร่าวๆนะครับตัวนี้นะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นจอ7นิ้วแค่นี้เอง นะครับซึ่งจอ 7 นิ้วแค่นี้เนี่ยมันก็จะ เล่นแผ่นเล่นฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ลดมา 7-8 ปีฮาร์ดดิสก์ก็พังหมดละค่าซ่อมก็แพงอย่างที่บอกนะครับ แต่ในขณะที่เดียวกันข้างล่างเนี่ยของเดิมมันจะเป็นพวกปุ่มกดอะไรเกะกะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปรับแอร์อยู่ด้านนี้เหมือนเดิมนะครับแต่คุณลองดูตอนนี้สิครับเมื่อมีการเปลี่ยนเจ้าตัว ZL-GTR ใส่เข้าไปแล้วเห็นไหมครับตัวของเครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่า จากที่ผมทำเครื่องเสียงมาเหมือนกันนะต้องบอกว่าการติดตั้งเข้าไปเนี่ยสวยงามและลงตัวนะครับ Zulex เนี่ยต้องบอกได้เลยครับว่าเขาเป็นผู้นำด้านนี้โดยตรงที่สำคัญคือรูปแบบนี้จะเป็นจอรุ่นใหม่ของรถในอนาคตนะครับอย่างคุณเห็นง่ายๆ Tesla ก็เป็นแนวตั้งนะครับคุณเห็นรถรุ่นใหม่อย่าง Ford Everest ก็แนวตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนเทรนด์ไปหมดแล้วเพราะว่าการที่ใช้จอแนวตั้งมันทำอะไรได้เยอะหลายๆอย่างซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายถัดไปนะครับคราวนี้เรามาดูครับรูปทรงสวยงามแล้วนะครับดูปุ่มกดผมกดโหมดแอร์ให้ดูเลยนะครับ โหมดแอร์เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยปุ่มกดเนี่ยมันก็สามารถใช้งานร่วมกับ ตัวหน้าจอได้เลยแล้วก็ควบคุมได้จริงนะครับอย่างกดตอนนี้ปุ๊บเนี่ยแอร์ไม่เย็นละนะครับกดนะครับโหมดต่างๆพวกนี้มาหมดเลย นะครับมาหมดเลย เนี่ย คุณสามารถปรับโหมดได้ตามที่คุณต้องการ นะครับที่สำคัญ มันปรับ แอร์แยกซ้ายขวาได้นะครับอยู่ที่คุณต้องการเลยนะครับรวมถึงเรื่องของความเร็วพัดลมของเดิมก็ปรับได้ของใหม่ก็ปรับได้นะครับอันนี้ซึ่งคุณบางทีผมปรับเนี่ยคุณอาจจะได้ยินเสียงลมฟูขึ้นมาดื้อๆด้วยซ้ำอันนี้เนี่ยอย่างแรกที่หลายคนกังวลเรื่องของการปรับแอร์ปรับแอร์ได้แน่นอนนะครับเราไปดูเรื่องของฟังก์ชันรถเลยดีกว่าเพราะหลายคนเนี่ยกังวลเรื่องของฟังก์ชันรถผมพามาดูเลย นี่ เห็นไหมครับ จอเดิมมีการแสดงสถานภาพของตัวรถใน บางฟังก์ชันนะครับ จอใหม่ของ ZL-GTR ก็มีเหมือนกันคุณเห็นไหมครับจอมันจะแสดงข้อมูลของรถออกมาเลย นะครับมันไม่ใช่ pop-up ไม่ได้หลอกลวงกันนะครับ อย่างผมเร่งเงี้ยรอบขึ้น เหยียบเบรกเงี้ยครับ เบรก pedal ขึ้น เห็นไหมครับรวมถึงการปรับแต่งหลายๆอย่างเนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้งานกับ GTR โดยตรง นะครับรวมถึงตัว TPMS อันนี้เนี่ยพอดีผมเพิ่งสตาร์ทแล้วยังไม่ได้ขับตัว TPMS มันเลยยังไม่ขึ้นนะครับขึ้นแค่ค่าเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดคุณขับไปมันก็จะขึ้นครบทุกค่านะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าการที่ออกแบบมาแบบนี้มันทำให้ตัวเครื่องเสียงเนี่ยมันคุยกับรถได้อย่างสมบูรณ์แบบตรงนี้นะครับมันสามารถเชื่อมกับมือถือของคุณ นะครับเพื่อที่จะอะไรครับมันสามารถใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือของคุณที่แชร์ไปเนี่ยเล่นมัลติมีเดียได้ทุกรูปแบบคุณเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแผนที่ Google Map นะครับอันเนี้ยหลายคนยอมรับอยู่แล้ว Google Map ใช้นำทางได้ดีกว่านะครับเพราะเป็น map ออนไลน์แถมบอกระยะเวลาด้วยว่าถึงกี่โมงต้องบอกว่าเรื่องของความบันเทิงเนี่ยมาเต็มนะครับคุณสามารถลงโปรแกรมอย่างพวก อะไรนะ Amazon Prime นะครับหรือแม้กระทั่ง Disney Plus Hotstar ใส่ได้เลย แต่หลายคนคงกังวลเรื่องเสียงครับผมมาเรื่องเสียงเลย เสียงตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าตัวเครื่องเสียงเนี้ยใส่ DSP เข้ามาในตัว คุณสามารถปรับแต่งเสียงย่านเสียงต่างๆเนี่ยได้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับ คุณตั้งได้เลยรวมถึงจะมี preset ให้คุณด้วยนะครับ แล้วแต่เลยว่าคุณจะตั้งแบบไหน ที่สำคัญอย่างปรับเรื่องตัวนี้ต้องบอกว่าอันนี้เรื่องปกติ ปรับหน้าหลังซ้ายขวาเครื่องเสียงไหนก็ทำได้ แต่มาตัวนี้ครับ มันสามารถปรับเรื่องของ เซอร์ราวได้ด้วย นะครับ หน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวา เวลาปรับเนี่ยผมบอกเลยนะ หลังจากที่ผมปรับแล้วลองเล่นแล้วเนี่ย เสียงเนี่ยโอ้โห กระหึ่มแล้วก็มีความเป็น เซอร์ราวจริง ๆ แล้วคุณสามารถจูนได้ด้วยนะครับว่าเสียงของ เซอร์ราวเนี่ยมันจะตรงกับความต้องการตำแหน่งที่คุณนั่งไหมนะครับ รวมถึงตัวนี้ครับ เขาให้ เบสฟิวเตอร์มา ตัว เบสฟิวเตอร์เนี่ยคุณสามารถปรับเสียงปรับแต่งได้เลยนะครับว่าเสียงของเบสคุณเนี่ยต้องการในรูปแบบความแน่นความลึกแบบไหน ในย่านไหนคุณเลือกปรับเองได้ ซึ่งปรับง่ายมากใช้นิ้วจิ้มที่หน้าจอก็ปรับได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าลืมไปเลยครับ เปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้ว ใครว่าจะแย่ลงดีกว่าเดิมและเสียงกระหึ่มมากๆ อันนี้ผมการันตีครับว่าความบันเทิงเนี่ยลืมไม่ได้เลยครับว่าของเก่าเป็นยังไงของใหม่เสียงดีกว่าเยอะนะครับ นอกจากอย่างที่บอกนะครับมันเป็น Android เนี่ยตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสเปคของ CPU มาดีมากๆนะครับเป็นระดับพวก 8 แกนนะครับแรม 4 ROM 128 พวกนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลย นะครับแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ อย่างที่บอกนะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของตัวความบันเทิงแล้วมันสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับเพื่อใช้งาน Bluetooth ได้นะครับรวมถึงฟังเพลงจาก Bluetooth ก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็เรื่องของอีกอันนึง หลายคน คงไม่คิดว่ามันจะเด่นอย่างนี้นะครับก็คือเรื่องนี้ครับการทำงานกับระบบควบคุมพวงมาลัยเห็นไหมครับ ผมสามารถกดควบคุมพวงมาลัยที่พวงมาลัยได้เลย อันนี้เพิ่มลดเสียงปรับซอสนะครับ Input เข้าไปว่าต้องการ Input แบบไหนเห็นไหมครับปรับได้หมดเลย นะครับซึ่งควบคุมได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น สื่อเล่นเพลงจาก USB หนังนะครับคุณก็ซีกได้นะครับปรับหน้าปรับหลังได้ ที่สำคัญคือ อันนี้มีฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับคือ voice control แต่ voice control เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ voice control ของตัวรถนะครับ เพราะ Nissan GTR รุ่นนี้ยังไม่ได้ใส่ voice control มานะครับ แต่มันคืออะไรครับ พอกดปุ๊บ คุณจะสามารถสั่งงาน voice control ของ Google ได้ นะครับ อย่างเช่น เวลาคุณจะสั่งงาน คุณสามารถกดปุ่ม voice control หรือ คุณสามารถตะโกนเรียกนะครับโอเค Google เนี่ยมันจะเปิดขึ้นมาเลย แล้วก็รอรับคำสั่งคุณ อย่างเช่นผมตั้งให้ดูนะครับ โอเค Google นำทางไปยังสยามพารากอนเห็นไหมครับ กลายเป็นว่าจากเครื่องเสียงเดิมที่มันทำอะไรไม่ได้อะเล่นแผ่น เสียบ USB ฮาฮาคราวนี้มันคือออนไลน์เต็มรูปแบบครับ มันสามารถใช้งานคำสั่งเสียง หรือในหลาย ๆ ฟังก์ชันของ Google ได้เลย เห็นไหมครับนะครับ ในขณะเดียวกันครับ จุดเด่นที่มันออกแบบจอแนวตั้ง หลายคนคงบอก เอ๊ะมันจะดียังไง ต้องบอกจอแนวตั้งทำอีกอย่างหนึ่งได้ครับ ก็คือแบบนี้ครับ นี่มันสามารถทำครึ่งหน้าจอได้ เห็นไหมครับ คราวนี้มันแบ่งหน้าจอครับ อ๋อ พอแบ่งหน้าจอคือครึ่งบนเนี่ยคุณสามารถเอาไว้ใช้ดูหนัง YouTube นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ คุณสามารถใช้โปรแกรมนำทางควบคู่ไปกันได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ออกแบบมาค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานรถในปัจจุบันเห็นไหมครับ รวมถึงตัวเนี่ยตัวมันก็สามารถจะเลื่อนลงมาเก็บไว้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานของมันเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction ได้เต็มรูปแบบผมลืมอีกข้อหนึ่งหลายคนสงสัยแล้วกล้องหลังล่ะนะครับ เจ้าตัว ZL-GTR เนี่ยมาพร้อมกล้องถอยด้วยนะครับ ที่สำคัญเดี๋ยวผมสับให้ดูครับ กล้องถอยเนี่ยนะครับมาพร้อมตัวเห็นไหมครับ ตัวควบคุมการมุมเอียงของตัวพวงมาลัยนะครับทำให้เวลาคุณถอยจอดเนี่ยนะครับ ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถที่จะมั่นใจแล้วครับว่าคุณถอยจอดรถสปอร์ตงามๆของคุณเนี่ยตูดไม่ไปลอกกับฟุตบาทแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันคุณใส่เกียร์ถอยปุ๊บมันขึ้นเองให้อัตโนมัติ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม นี่คือส่วนหนึ่งของฟังก์ชันนะครับของเจ้าตัว ZL-GTR นะครับ ว่ามันมีความหลากหลายในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเอ๊ะตัวนี้มันทำอะไรได้มากมายกว่านี้ไหม สามารถติดต่อสอบถามได้จากเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทาง LINE Chat ตัวนี้นะครับ หรือไม่ถ้าให้ชัวร์คุณมีเจ้า Godzilla ตัวนี้อยู่แล้ว คุณแวะเวียนมาได้นะครับ ที่โชว์รูมของทาง Zulex นะครับ เพื่อลองมาพูดคุยกับ Sound Engineer นะครับหรือว่าทีมงานที่ใช้ในการติดตั้ง แล้วก็มาลองดูรถจริงครับว่ามันมีฟังก์ชันตามแบบที่ผมได้โม้ไว้จริงหรือเปล่านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับเราคิดว่าคนที่มี GTR ในมือหลาย ๆ คน คงจะต้องรู้สึกร้อนกระเป๋าแล้วล่ะที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องเสียงให้มีความทันสมัยเหมาะกับเจ้าตัว Godzilla ตัวนี้นั่นเองครับ สวัสดีครับ